สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการพระอภิธรรมนำชีวิต ดำเนินรายการโดยมูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดาราม บางขุนนนท์ รายการนี้นำเสนอเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง สิบสี่นาฬิกา สำหรับวันนี้ดิฉันสุภาภัทรอัศวานนท์เป็นผู้ดำเนินรายการในเรื่องตามรอยพุทธประวัติค่ะ ก่อนอื่น ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพผู้อุปถัมภ์รายการนะคะ อันได้แก่โรงพิมพ์ธนาเพลส มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม คุณพรณีไพบูลย์เลิศ คุณบุษราเรืองแสง อานิสงส์ของการเผยแผ่พระธรรมที่ถูกต้องขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มีมากมายเหลือคณานับ ขอความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม จงมีแก่ผู้อุปถัมภ์รายการทุกท่านค่ะ มูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดารามนั้น มีการเผยแผ่พระอภิธรรมเป็นหลักสูตรประจำในทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา โดยช่วงพักเที่ยงก็จะมีอาหารและเครื่องดื่มไว้บริการสำหรับผู้มาฟังธรรม โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ หากท่านสนใจเชิญติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม แปด ค่ะ หรือท่านที่จะเรียนพระอภิธรรมทางไปรษณีย์ก็ติดต่อได้ที่มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม หมายเลขโทรศัพท์คือ ศูนย์ สอง สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ แปด สี่ ศูนย์ สอง สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ แปด สี่ โดยแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ของท่านให้ชัดเจน ทางมูลนิธิก็จะจัดส่งเอกสารประกอบการเรียนไปให้ท่านถึงบ้าน โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ นอกจากนี้ท่านยังสามารถเรียนพระอภิธรรมทาง YouTube นะคะ โดยพิมพ์ชื่อของท่านอาจารย์เทพฤทธิ์สาธิตการมณี จะมีคลิป YouTube ต่างๆมากมาย ให้ท่านเลือกรับฟังตามอัธยาศัยของท่านได้ค่ะ หากท่านที่มีข้อสงสัยใดๆ ติดต่อได้ที่ดิฉันสุภาภัทรอัศวานนท์ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด หก สาม หก สาม ค่ะ สำหรับเรื่องตามรอยพุทธประวัติในวันนี้นะคะ เราคงอยู่ในหัวข้อเรื่องเกี่ยวกับพระบรมสารีริกธาตุนะคะ เรื่องราวก็มาถึงการที่แบ่งพระบรมธาตุที่มีถึง สิบหก ทนาน ให้แก่กษัตริย์ทั้งแปดพระองค์นะคะ ซึ่งได้รับไปองค์ละสองทนานนะคะ เอ่อ เมื่อหลวงจีนฟาเหียนได้เดินทางไปเมืองกุสินารานะคะ ท่านก็ได้บันทึกถึงสถานที่สำคัญต่างๆ ตามที่พบเห็นไว้ดังนี้นะคะว่า ข้อหนึ่ง วัดก่อสร้างด้วยอิฐ เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปรินิพพานขนาดใหญ่ ข้อสอง พระสถูปที่พระเจ้าอโศกมหาราชโปรดให้สร้างไว้ สาม เสาศิลา จารึกเหตุการณ์ตอนพระพุทธเจ้าปรินิพพาน สี่ และห้า เป็นพระสถูปสององค์ใกล้วัดปรินิรวานนะคะ ส่วนข้อหกก็คือพระสถูปตรงที่พระสุภัททบรรลุพระนิพพาน ข้อเจ็ด สถูปองค์หนึ่งในที่ที่วัชรปานิยักษ์สลบไปเมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพาน แปด พระสถูปอนุสาวรีย์การที่วงคตของพระนางมหามายา เก้า พระสถูปตรงที่ถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระ สิบ พระสถูปที่พระมหากัสสปะกราบพระบาทพระพุทธเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย สิบเอ็ด พระสถูปของพระเจ้าอโศก เครื่องหมายสถานที่แบ่งพระบรมสารีริกธาตุนะคะ แล้วก็ สิบสอง เสาจิศิลา จารึกเหตุการณ์ในการแบ่งพระบรมสารีริกธาตุนะคะ จะขอนำข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องธาตุ จากผู้แต่งคือพระมหาสมจินสัมมาปัญโย ซึ่งได้เขียนไว้เมื่อปีพุทธศักราช สองห้าสี่เจ็ด มีความว่า คำว่าธาตุตามตัวอักษรแปลว่า ผู้ทรงไว้หรือทรงอยู่ หรือสิ่งซึ่งทรงไว้หรือทรงอยู่ ภาวะที่ทรงไว้หรือทรงอยู่ หมายถึงสิ่งที่มีอยู่เป็นอยู่คู่โลก ทั้งที่เป็นรูปธรรมและนามธรรม ไม่สูญสลายไปไหน แต่อาจจะเปลี่ยนรูป ขนาด สีสันไปเมื่อเวลาเปลี่ยนไป หรือเมื่อเปลี่ยนสถานที่นะคะ ธาตุเป็นสิ่งที่มีอยู่จริงโดยไม่ต้องมีการพิสูจน์ นี่คือความหมายของคำว่าธาตุโดยทั่วไป ในพระพุทธศาสนานิยมใช้คำนี้มาก เช่น โลกธาตุ หมายถึงความมีอยู่เป็นของโลก นิพพานธาตุ หมายถึงความมีอยู่เป็นอยู่ของนิพพาน กามธาตุ หมายถึงความมีอยู่เป็นอยู่ของภพภูมิของสัตว์ผู้เสวยเสพกาม คือพวกที่เสวยกามคุณ เช่น โลกมนุษย์ รูปธาตุจะหมายถึงความมีอยู่เป็นอยู่ของภพภูมิเทวดา ชั้นรูปภพอรูปธาตุ หมายถึงความมีอยู่เป็นอยู่ของภพภูมิของเทวดา ชั้นอรูปภพ อปริยาปันนธาตุ จะหมายถึงความมีอยู่เป็นอยู่ของภพภูมิที่เหนือขึ้นไปใน โลกุตตรภูมินะคะ คำว่าธาตุตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา นิยมหมายถึงธาตุสี่ อันได้แก่ ปฐวีธาตุคือธาตุดิน อาโปธาตุคือธาตุน้ำ เตโชธาตุ คือธาตุไฟ และวายโยธาตุคือธาตุลมนะคะ ซึ่งถือเป็นส่วนประกอบพื้นฐานของสิ่งทั้งหลายทั้งปวงในโลกนี้ ทั้งสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต ตัวมนุษย์คือคน และสัตว์มีชีวิตทั้งหลาย ประกอบด้วยขันธ์ห้า คือ รูป ก็คือธาตุหรือมหาภูตรูปสี่ และอุปทายรูปยี่สิบสี่นะคะ แล้วก็เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เรียกย่อๆว่ารูปนามนะคะ คำว่ารูปนามเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่ามีแค่สองอย่างคือรูปกับนามนะคะ แต่หมายถึงรูปนามคือเขียนติดกันไปเลยไม่ได้แยกกัน ในรูปมีนามและนาม ในนามก็มีรูปเป็นอันเดียวกัน ไม่ใช่แยกกันนะคะ ธาตุสี่นี้ไม่ได้หายไปไหน มีอยู่ในโลกในจักรวาลนี้ตลอดเวลา บางทีก็ปรากฏให้เห็นเป็นรูปร่าง บางทีก็ไม่ปรากฏให้เห็นเป็นรูปร่าง กล่าวตามภาษาวิทยาศาสตร์ก็คือ บางทีก็เป็นสสาร บางทีก็เป็นพลังงาน เปลี่ยนกลับไปกลับมานะคะ ธาตุสี่ดังกล่าวมานั้นถือเป็นธาตุพื้นฐาน จากธาตุสี่ก็ขยายเป็นธาตุสิบแปดนะคะ ก็คือ จักขุธาตุ รูปธาตุ จักขุวิญญาณธาตุ ความจริงก็คือการที่ตาเห็นรูป เกิดการรับรู้ทางตานะคะ โสตธาตุ สัทธธาตุ โสตวิญญาณธาตุ ซึ่งความจริงก็คือ หูได้ยินเสียงเกิดการรับรู้ทางหู นะคะ แล้วก็มีฆานธาตุ คันธธาตุ ฆานวิญญาณธาตุนะคะ ซึ่งก็หมายถึงจมูกได้กลิ่น เกิดการรับรู้ทางจมูก ชิวหาธาตุ รสธาตุ ชิวหาวิญญาณธาตุนะคะ ก็คือความจริงก็คือลิ้นที่ลิ้มรสเกิดการรับรู้ทางลิ้น กายธาตุ โผฏฐัพพธาตุ กายวิญญาณธาตุ ซึ่งความจริงก็คือกายสัมผัสกับสิ่งที่เกิดจากการรับรู้ทางกายนะคะ แล้วก็ยังมีมโนธาตุ ธรรมธาตุ มโนวิญญาณธาตุ ซึ่งความจริงก็คือใจที่คิดเหตุการณ์ต่างๆ เกิดการรับรู้ทางใจ ดังนั้นคำว่าธาตุในความหมายที่แคบลงมา จะหมายถึงส่วนต่างๆของร่างกายคนนะคะ ทั้งส่วนที่เป็นกระดูกและอวัยวะภายในอื่น ที่เหลือจากการถูกเผา ที่เห็นได้ชัดเจนก็คือกระดูกของคนที่เหลือจากการถูกเผาแล้วนะคะ คำว่าพระธาตุมีความหมายเหมือนกับคำว่าธาตุ แต่มีข้อพิเศษออกไปก็คือเป็นส่วนต่างๆของร่างกายคนที่บรรลุธรรม ซึ่งมีจิตใจบริสุทธิ์หมดกิเลส เป็นพระอรหันต์ที่เหลือจากการถูกเผา บางทีก็เรียกว่าพระอรหันตธาตุ พระสาวกสาวิกาของพระพุทธเจ้านะคะ หมายรวมถึงพระปัจเจกพระพุทธเจ้า และอุบาสกอุบาสิกาผู้ทรงอรหันต์ด้วย คำว่าพระบรมสารีริกธาตุ หมายถึงกระดูกของพระพุทธเจ้า หรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ คำว่าพระธาตุและพระบรมสารีริกธาตุนี้ ตรงกับภาษาอังกฤษว่า relic นะคะ ซึ่งตรงกับภาษาละตินว่า relic ซึ่งแปลว่าส่วนที่เหลืออยู่นะคะ ก็คือ remain นั่นเองนะคะ เผ่าชนทั้งหลายในอดีตถือว่ากระดูกคนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ลัทธิถือผีสางเทวดานะคะ ก็นิยมจะเก็บกระดูกคนไว้ ประเพณีนิยมในพระพุทธศาสนาไม่ว่าจะในยุคของพระพุทธเจ้าองค์ไหน นับตั้งแต่พระพุทธเจ้าพระนามว่าทีปังกร มาจนถึงพระพุทธเจ้าพระนามว่าโคตม การเก็บกระดูกนะคะ ก็คืออัฐิหรือเป็นกระดูกของคนบริสุทธิ์ ก็นิยมเรียกกันว่าพระธาตุบ้าง พระสารีริกธาตุบ้าง พระบรมสารีริกธาตุบ้างนะคะ จะเก็บเอาไว้บูชาสักการะปรากฏให้เห็นอยู่ทั่วไป เพราะฉะนั้นก็จะมีข้อความในคัมภีร์ที่กล่าวถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเครื่องระลึกถึงพระพุทธเจ้าที่ปรินิพพานไปแล้วสี่อย่างก็คือ ข้อที่หนึ่ง ธาตุเจดีย์นะคะ ก็คือพระบรมสารีริกธาตุ ข้อสอง บริโภคเจดีย์ ก็คือสังเวชนียสถานสี่ตำบล ข้อสาม ธรรมเจดีย์ ก็คือจารึกข้อพระธรรม และข้อสี่ อุเทสิกเจดีย์ ก็คือพระพุทธรูป ธรรมจักร รอยพระพุทธบาท พระแท่นวัชระอาสน์ หรือสัญลักษณ์แทนพระพุทธเจ้านะคะ สรุปในที่นี้ก็คือว่าสิ่งที่ควรบูชาสักการะสูงสุดของชาวพุทธคือ เจดีย์สี่ประเภทดังกล่าว โดยเฉพาะพระธาตุเจดีย์นั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะ การหายไปของพระธาตุหรือพระบรมสารีริกธาตุเป็นเครื่องแสดงถึงความเสื่อมของศาสนาอย่างหนึ่งนะคะ เรียกว่า ธาตุอันตรธาน แต่การหายไปของพระธาตุที่ว่านี้ไม่ได้หมายถึงว่าพระธาตุหรือพระบรมสารีริกธาตุนั้นหายไปจากโลกนี้ มันเป็นเพียงการหายไปจากที่หนึ่งที่คนไม่นิยมปฏิบัติธรรมแล้ว ก็ไปปรากฏในอีกที่หนึ่งที่คนนิยมปฏิบัติธรรม หรืออาจจะไม่ปรากฏในที่ไหนเลย จนกว่าจะมีคนปฏิบัติธรรมจึงจะปรากฏให้เห็นนะคะ เหตุการณ์อย่างนี้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อไม่มีการบูชาสักการะพระบรมสารีริกธาตุที่ประดิษฐานอยู่ในที่ต่างๆ ตำนานบอกว่า ถ้าทั่วทุกหนทุกแห่งไม่มีผู้บูชาสักการะเลย พระบรมสารีริกธาตุทั้งหลายจากมนุษยโลก เทวโลก และภพพญานาค จะเสด็จมาสู่ต้นพระศรีมหาโพธิ์สถานที่ตรัสรู้ทั้งหมด รวมกันเป็นรูปพระพุทธองค์ ทรงประดิษฐานณโคนต้นพระมหาโพธิ์นั้น ทรงกระทำยมกปาฏิหาริย์ แต่ไม่มีมนุษย์คนใดหรือสัตว์โลกตนใดเห็นพระองค์เลยนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าธาตุอันตรธาน ไม่ได้หมายถึงว่าธาตุได้สูญสิ้นไปจากโลกนะคะ แต่หมายถึงหายไปไม่ปรากฏให้เห็น พระพุทธดำรัสที่ตรัสกับพระอานนท์คราวหนึ่ง ตรัสว่า ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเรา ผู้ใดเห็นเรา ผู้นั้นเห็นธรรมนะคะ ถ้าจะอธิบายในอีกลักษณะหนึ่งก็ได้ว่า ผู้ปฏิบัติธรรม บำเพ็ญคุณความดี มีคุณธรรมประจำใจก็จะเห็นพระพุทธเจ้า คำว่าผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเรามีสองในนะคะ ในที่หนึ่งจะหมายความว่า ขณะที่พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ คนที่อยู่ห่างไกลประสงค์จะเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ ไม่จำเป็นจะต้องเดินทางไกลเพื่อไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ก็ได้ แต่ให้ผู้นั้นปฏิบัติธรรม ทำทาน รักษาศีล เจริญภาวนา พระพุทธเจ้าก็จะเปล่งรัศมีหกสี ไปแสดงพระองค์ปรากฏต่อหน้าผู้นั้น นี่คือในของคำว่า ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเรานะคะ ส่วนในที่สองนั้นจะหมายถึงว่า เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้วนะคะ ก็คือตายไปแล้ว ผู้ประสงค์จะเห็นพระพุทธเจ้า ขอให้อธิษฐานจิต บำเพ็ญทาน รักษาศีล เจริญภาวนา กล่าวคำอธิษฐาน ขอให้พระบรมสารีริกธาตุเสด็จมา ณ ภาชนะ หรือสถานที่เหมาะสม ซึ่งจัดเตรียมเอาไว้นะคะ เมื่อทำความดีถึงขั้น พระบรมสารีริกธาตุก็จะเสด็จมาตามที่ปรารถนา ลักษณะและสันฐานของพระธาตุและพระบรมสารีริกธาตุ ลักษณะสี สันฐานและขนาดของพระธาตุหรือพระบรมสารีริกธาตุมีหลากหลายนะคะ มีลักษณะเป็นมันเลื่อมสีต่างๆ มีสีทองอุไรบ้าง สีขาวใสดังแก้วผลึกบ้าง สีดอกพิกุลแห้งบ้าง แล้วก็ยังมีสันฐานต่างๆ เช่น กลม ยาวรี เป็นเสี้ยว เป็นเหลี่ยม มีขนาดต่างๆกัน เช่น ขนาดใหญ่เท่าเมล็ดถั่วหักนะคะ ขนาดกลางเท่าเมล็ดข้าวสารหัก ขนาดเล็กเท่ากับเมล็ดพันธุ์ผักกาด พระธาตุและพระบรมสารีริกธาตุนั้นมีลักษณะและสันฐานหลากหลายตามที่กล่าวในตำราโบราณ พอจะกล่าวไว้เป็นตัวอย่างดังนี้นะคะ พระธาตุของพระสารีบุตร จะมีสันฐานกลมเป็นมณฑล บ้างก็รีเป็นไข่จิ้งจก บ้างก็ดังรูปบาทคว่ำนะคะ บ้างก็มีพันขาวดังสีสัน สีพิกุลแห้ง สีหวายตะขานะคะ ส่วนพระธาตุของพระโมคคัลลานะ สันฐานกลมเป็นปริมณฑลอย่างหนึ่งนะคะ รีเป็นผลมะตูม และเมล็ดทางหลางก็มีนะคะ และเมล็ดสวาก็มี เป็นสีดำหรือสีขาวหรือเขียว หรือเหลืองเหมือนหวายตะค้า มีลายดั่งไข่นก หรือร้าวเป็นสายเลือด พระธาตุของพระอานนท์สันฐานดังใบบัวเผื่อนนะคะ มีพันดังสีดอกพิกุล มีพันดำดังน้ำรัก หรือขาวสะอาดดังสีเงินนะคะ พระธาตุของพระอุบลวรรณาเถรี สันฐานงอกดังกระดูกสันหลังงูนะคะ มีรูทะลุกลวง พันเหลืองดังเกสรบัว พระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าจะขนาดใหญ่ประมาณเท่าเมล็ดถั่วหักจำนวนห้าทนาน ทรงพระบวรสันฐานเหมือนหนึ่งพันทองอุไรนะคะ ส่วนพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะคะ ที่มีขนาดกลางจะมาประมาณเท่ากับเมล็ดข้าวสารหักจำนวนห้าทนาน ทรงพระบวรสันฐานเหมือนหนึ่งพันแววแก้วผลึกอันเลื่อนลอย พระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าขนาดเล็ก ประมาณเท่าเมล็ดพันธุ์ผักกาดจำนวนหกทนาน ทรงพระบวรสันฐานดังพันนดอกบุพชาติพิกุลอดุลสีใส ความหลากหลายด้านลักษณะสีสันฐานของพระธาตุหรือพระบรมสารีริกธาตุนั้น อาจขึ้นอยู่กับองค์ประกอบหลายอย่าง เช่น สภาพทางกาย ลักษณะพิเศษทางจิตของพระอรหันต์หรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สภาพแวดล้อมทางภูมิศาสตร์ หรือปฏิกิริยาทางเคมีอย่างอื่น นอกจากนี้น่าจะเกี่ยวเนื่องจากอายุของพระธาตุหรือพระบรมสารีริกธาตุแต่ละพระองค์ด้วยนะคะ ซึ่งบางองค์อาจมีอายุเป็นหมื่นชาติแสนชาติ ในคัมภีร์เถรวาทได้กล่าวถึงพระนามของพระพุทธเจ้า ยี่สิบห้า พระองค์ที่ปรินิพพานไปแล้ว พระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าเหล่านั้นก็ยังคงสถิตอยู่ในโลก เอ่อ ไม่รวมพระธาตุหรือพระอรหันตธาตุของพระสาวกสาวิกาซึ่งมีอยู่จำนวนมากนะคะ สรุปพระบรมสารีริกธาตุมีสองประเภทนะคะ ก็คือ หนึ่ง พระบรมสารีริกธาตุที่ไม่แตกกระจายนะคะ พระบรมสารีริกธาตุที่ไม่แตกกระจายจะมีเจ็ดส่วน ได้แก่พระเขี้ยวแก้ว สี่ พระรากขวัญ สอง นะคะ ไหปลาร้าค่ะ แล้วก็พระอุณหิตหรือส่วนพระนราชหน้าผากเนี่ยนะคะ มีหนึ่ง คำว่าไม่แตกกระจายหมายถึงว่ายังคงเป็นรูปร่าง เป็นแท่ง หรือเป็นกลุ่มก้อนที่สมบูรณ์ ไม่มีส่วนไหนหักบินไป กล่าวคือ ก่อนที่ร่างกายจะถูกเผานะคะ ตัวอย่างเช่นพระเขี้ยวแก้วเนี่ย ถ้ามีรูปร่างอย่างใด หลังจากร่างถูกเผาแล้ว พระเขี้ยวแก้วก็ยังมีรูปร่างอย่างนั้น พระบรมสารีริกธาตุอีกประเภทหนึ่ง ได้แก่พระบรมสารีริกธาตุที่แตกกระจายนะคะ ก็ได้แก่ส่วนอื่นที่นอกเหนือจากเจ็ดส่วนที่กล่าวไว้ในข้อที่หนึ่งนะคะ จะไม่เหลือส่วนที่ปรากฏได้เด่นชัดนะคะ ขนาดเล็กสุดก็จะเท่ากับเมล็ดพันธุ์ผักกาด ขนาดเท่าเมล็ดข้าวสารหัก และขนาดใหญ่จะเท่ากับเมล็ดถั่วถั่วเหลืองเลยนะคะ คำว่าแตกกระจายนั้นหมายถึงว่าไม่มีความเป็นรูปร่าง เป็นแท่งหรือเป็นกลุ่มก้อนเหมือนเดิมนะคะ ก็มีบางส่วนหักบินไป กล่าวคือก่อนที่ร่างกายจะถูกเผา พระธาตุนี้มีรูปร่างสมบูรณ์ แต่หลังจากร่างถูกเผาไปแล้ว ก็สูญเสียความสมบูรณ์ไปนะคะ พระธาตุและพระบรมสารีริกธาตุในพระพุทธศาสนา เป็นความสืบเนื่องแห่งศรัทธาที่ไม่เสื่อมคลายนะคะ พระบรมสารีริกธาตุที่ปรากฏอยู่ในคัมภีร์พุทธวงศ์ของฝ่ายเถรวาทมีทั้งแตกกระจายและไม่ได้แตกกระจาย พระพุทธเจ้าที่มีพระบรมสารีริกธาตุไม่แตกกระจาย จะมีข้อความที่ระบุลักษณะของพระสถูปไว้ชัดเจนกล่าวคือ พระทีปังกรมีพระสถูปสูง สามสิบหก โยชน์ พระโกณฑัญญะมีพระสถูปเจ็ดโยชน์ พระมงคลมีพระสถูปสูง สามสิบ โยชน์ พระสุมาณะมีพระสถูปสูง สี่โยชน์ พระอโนมทัสสีมีพระสถูปสูง ยี่สิบห้า โยชน์ พระนารัฐะมีพระสถูปสูง สี่โยชน์ พระปทุมุตตระมีพระสถูปสูง สิบสอง โยชน์ พระสุชาตะมีพระสถูปสูง สามคาวุต พระปิยทัสสีมีพระสถูปสูง สามโยชน์ พระธรรมทัสสีมีพระสถูปสูง สามโยชน์ พระสิทธัตถะมีพระสถูปสูง สี่โยชน์ พระติสสะมีพระสถูปสูง สามโยชน์ พระวิปัสสีมีพระสถูปสูงเจ็ดโยชน์ พระสิกขีมีพระสถูปสูงสามโยชน์ พระกกุสันทะมีพระสถูปสูงสามคาวุต พระกัสสปะมีพระสถูปสูงหนึ่งโยชน์ ความจริงพระพุทธเจ้าทั้งหมดที่กล่าวมานี้ มีพระบรมสารีริกธาตุที่แตกกระจายไปยังนานาประเทศ แต่ไม่มีความระบุถึงและข้อที่ว่ามีพระสถูปสูงเท่านั้นเท่านี้ คงหมายถึงว่าพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์นะคะ มีสถูปเจ็ดองค์ และมีความสูงเท่ากันหมด เพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุไม่แตกกระจายทั้งเจ็ดประเภทนะคะ มีพระธาตุเขี้ยวแก้วเป็นต้นนั้น เนื่องจากว่ามีพระบรมสารีริกธาตุที่ไม่แตกกระจาย ประชาชนชาวโลกจึงมีโอกาสน้อยที่จะได้บุญอันเกิดจากการบูชาสักการะนะคะ ส่วนพระพุทธเจ้าที่มีพระบรมสารีริกธาตุแตกกระจาย ก็คือพระเรวตะ พระโสภิตะ พระปทุมุตตระ พระสุเมธะ พระอัฏฐทัสสี พระปุสสะ พระเวสสภู พระโกนาคมนะ และพระโคดม พระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าเหล่านี้แตกกระจายแผ่ไปประดิษฐานในนานาประเทศนะคะ นับว่าเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่ชาวโลก กรณีของพระโคดมพุทธเจ้ามีลักษณะพิเศษมากกว่าพระพุทธเจ้าองค์อื่น กล่าวคือว่าแม้ในคัมภีร์จะบอกว่าพระบรมสารีริกธาตุของพระองค์แตกกระจายไปในนานาประเทศ และมีการสร้างสถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระองค์ ตั้งแต่สมัยที่โทนพราหมณ์แจกจ่าย รวมทั้งสิ้นสิบแห่งก็คือ หนึ่ง กษัตริย์ลิชวีทรงสร้างที่เมืองเวสาลี สอง กษัตริย์สากยะทรงสร้างที่เมืองกบิลพัส สาม กษัตริย์ทุริยะทรงสร้างที่เมืองอาลกัปปะ สี่ กษัตริย์โกริยะทรงสร้างที่เมืองรามคาม ห้า มหาพรหมสร้างที่เมืองเวททีปกะนะคะ หก กษัตริย์มัลละแห่งเมืองปาวาทรงสร้างที่เมืองปาวา เจ็ด พระเจ้าอาชาติศัตรูทรงสร้างที่เมืองราชคฤห์ แปด มัลลกษัตริย์แห่งกุสินาราทรงสร้างที่เมืองกุสินารา เก้า กษัตริย์เมืองโมริยะทรงสร้างสถูปบรรจุพระอังคารนะคะ ที่เรียกว่าอังคารสถูป ที่เมืองปิปปพลิวัน สิบ โทนพราหมณ์ สร้างสถูปบรรจุทนานตวง พระบรมสารีริกธาตุที่เมืองกุสินารานะคะ ทนานตวงพระบรมสารีริกธาตุคือคำว่าตุมพล แปลว่าทนาน บางทีก็เรียกว่าสถูปนี้ว่า ตุมพะสถูป ในขณะเดียวกันในคัมภีร์ก็ได้มีการกล่าวถึงพระบรมสารีริกธาตุที่ไม่แตกกระจายเจ็ดประเภทไว้ด้วยนะคะ ซึ่งประดิษฐานไว้ณที่ต่างๆกันนะคะ จะเป็นที่ใดบ้างคงต้องติดตามฟังในตอนต่อไปนะคะ ท้ายที่สุดนี้ขอความสุขความเจริญความเป็นผู้มีปัญญาในธรรมแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีค่ะ